กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มาต่อ อี พี ที่สองเฮาเนาะพี่น้องเฮาสิไปเอาก้านบัวมาแกงใส่กับปลาเฮาเนาะ หลังจากเฮามาแต่วันนี้พี่น้องบัดนี้ไปหาลักก้านบัวเจ้าอยู่แถวแคมป์หนอง ตามตามหนองบัดนี้พี่น้อง เอามาแกงใส่กับปลาเนาะ ก็บ่ได้ลักดอกแหละพี่น้องแบบพี่น้องเฮือนตัวเองแบบ อันน้องพี่น้องเฮือนตัวเองเนาะ เอาเขาเจ้าก็สิบ่ฮ้ายดอกภาษาก้านบัวพี่น้องมาแกงใส่อันนั้นอันนี้เนาะแกงใส่กับปลา กินกับตำก็แซ่บก้านบัวเฮา มาบัดนี้พี่น้องฮอดหนองเฮาแหละเนาะ น้องสิเอาเอา เห็นมีบัดนี้ <laughs> เอาเอาเหยาะสองเหยาะเด้อ ฮอดบ่มีหลายเนาะพี่น้องคนก็จะเอาเลื่อยเนาะเอาไว้เลยเนาะ แล้วก็จะเอาได้ปูได้ปลาได้กบเนาะเอามาแกงใส่พี่น้องแซ่บเนาะ แซ่บๆงัวก็ฮ้องอยากเมื่อแล้วบัดนี้ ตอนแลงแล้วบัดนี้สิฮอดหก สิฮอดห้าหกโมงแล้วพี่น้อง มาบัดนี้มันสิพอแกงอยู่บ่พี่น้องหากเห็นเมียนแล้วเนาะตอนตอนเฮาสิไปอันนี้ ไปควงแหพี่น้อง หากจักสิพอหรือบ่เนาะมันก็บ่หลายพอใดเนาะพี่น้อง โอ้ อยู่พู้นน้องอยู่ทางหน้าพู้นเนาะพี่น้อง บ่อนเฮาควงนั่นแหล้ว ห้องบ่อนเฮาควงอัน ลูกปลาลูกคอกปลาลูกคอกอันปลาคอแหละพี่น้อง วานฮอดบ่พึ่งตอนนั้นน่ะ ของของฮอดบ่พึ่งให้เฮา นี่ มาฮอดหนองแล้วบัดนี้ หนองนี่เนาะ ก้านบัว หลายๆเลยพี่น้อง เออ มันสิพอให้เฮาอยู่บ่นี่ สี่ห้าหกก้านพี่น้อง
คอยได้น้ำเด้อ
มาวันนี้พี่น้องมาลงเอา ก้านบัวเฮาเนาะ
ค่อยๆซ้ำลูกน้ำไหล
น้ำก็หลาย ปล่อยลงเอาพี่น้อง ก็จะปล่อยปลาออกจากหนองอันนี้เนาะ น้องอันนี้ก็จะปล่อยปลาเนาะ
อืม อืม
น้ำพอดีเพียงอันนี้เนาะเกือบฮอดเอิกพี่น้อง เกือบเพียงเอิกเขาเนาะ
โอ้ก็จะชนหัวเนาะพี่น้อง
งัวก็อยากส้นหัวแล้วนี่
นี่ก็เกาะ คอยดูไว้น้ำเด้อ เอาไหม
เอาน้ำเนาะ เอาการนี้ก่อนมาเนี่ย อืม นี่ นี่เนาะ ลุย
คอยเด้อน้ำเด้อ น้ำเด้อ งูมึงเนี้ยมันมีตัวตบพะโล้ลงลมนะ เล่เนาะเอาในไม่ตอนนั้นมันหลบนะ อืม คอยเด้ออย่าเหยียบน้ำ อย่าเหยียบน้ำนะค่อยๆ
สี่หากะแล้วพี่น้อง หนักมือกล้องก็จนลงมันยางแล้วเนาะ ยานงัวส้น
งมมึงเนี่ยหยัดมันอยู่ตรง
งงงามบ่
เหงามันพูนงมก็ได้ งมแล้วเหงามันพูนงมก็จะไปงมไปสิ นี่นี่นะเหงามัน
อืม
คอยเด้อน้ำเลยลูก
ของตัวอะไรเนี่ย
หามหามน้ำด้วยนะ คอยแล้วมันเขาเอาน้ำจะเหยียบหักตกอันตราย
อืม นี่
การมันก็เอาแกงอะไรคือกันที่เป็นเพียงเอาโลดการมันขันใหญ่ อันตัวเด็กการมันใหญ่เอาโลดหาม
นี่พี่น้องโอ้งามว่ะ
การมันก็เอาโลดตัวใหญ่ก็ปิดใบออก ดึงดึงกุดกุดเอาโลดการมันนะ
ฮะ
เอาโลดการมันนั้นตัวตัวเด็กมันใหญ่เอาไปแกงอะไรเบิดเลยลูกเอ้ย เป็นเพียงกับปิดใบมันออก คือกันกับ
เบิดตัวนี้พี่น้อง
เอาในการมันคัดพ่อก็ได้
บ่ไปเอาน้องนะ
น้องเสีย
น้องพูด
อ้าวเสีย
น้องพูด
ยังมีอยู่หมดทุกคนนะ
มีอยู่ จอดแล้วบ่พอเนาะพี่น้องต้องไปหาเอาน้องอื่นอีกเนาะ น้องนี่มันบ่ บ่หลาย งัวก็ฮ้องอยู่แบบ ก็จะเอาเอาอันนี้มันเมื่อก่อนเนาะหมูมันเมื่อก่อน เอ้า โดดน้ำแล้วบัดนี้อ้อ น้ำหลาย นี่พี่น้อง ได้แล้วนี่ ไปไปหาเอาน้องอื่นอีกเนาะพี่น้องน้องนี่มันบ่พอแกง ได้อยู่ประมาณหกเจ็ดกะเนาะพี่น้องเท่านี้บ่ทันได้พอแกงเนาะพี่น้อง ไปหาเอาอันที่อันน้อง น้องเฮาอันกายมาพร้อมกี่เนาะมันมีอยู่ประมาณ ห้าหกอันนี้แหละพี่น้อง ห้าหกกะนี่แหละเห็นเนาะ หาลุยเอา หมดหาเอาแถวนั้นน้ำมันเลิกน้ำมันเลิกมันได้อันกานยาวพี่น้อง น้องนี่ก็คนคนลงเอาหลายโพดเนาะพี่น้องจนมันเกิดบ่บ่ทันเนาะ จนเกิดบ่ทัน เอาฮิตก็มาเอาเรื่อยๆเพิ่นน่ะ เพิ่นมักเพิ่นมักหาเนาะหาแกงใส่ปอกใส่ปลาเพิ่นเลี้ยงหลายอัน มาตำกินก็มีพี่น้อง เอามาตำกินก็แซ่บเนาะ การบัว อ่าวันนี้พี่น้องน้องใหม่ก็โตเนาะบัดนี้ น้องนี่เพิ่นว่ามันเลิกเนาะก็จะดูด น้องยาคู่เนาะพี่น้อง
น้องยาปู
คู่ยาคู่
งมมึงเนี่ยมันจูมทั้งหลุม แล้วมันจีทั้งหลุมเหงามันซื่อดอก งมเหงาก็หูลูกเอ้ยมันมีนะ มีบ่ มันมีใหญ่มาเหงาเนื้อเลยเดี๋ยวมันฟูเนาะดูนะ เรียงเอานะ
อ่าเดี๋ยวไปหาไม้กันต่อ
มันรู้ตัวมันหลบโมเมนต์บ่ตอนนั้น โอ้เหงามานะ
น่าก็ได้สามกะ น่าก็ได้สามกะพี่น้องมาเลย โอ้ ก็ตามตัวไหนที่ใหญ่ครับพี่น้องผม ทางผ่าผมอย่างนี้เนาะ อยากจะน้ำโมน้ำเลยตัวนี้เนาะ เกือบท่วมหัวพี่น้อง น้ำก็เกือบท่วมหัว โอ้เหยียดก็มี การนี้ง่าวะ
มูหมูเยียหยาดมามันโผล่ จูมเรียกพุ่นพุ่น
โอ้โหท่านละโพมีพี่น้อง นี่ นี่ว่าท่านละโพเนาะ โอ้มึงอีกวะ
เบิดแล้วแหละครับมัน
เบิดพี่น้องมาเลย
พูดตัวพูดต้นเอาว่าเงานะ
เอาเอาเอาเงาเนาะ
ระวังน้ำเด้อไฟแห้ง
อยากไปน้ำไม่เพ่งเลย ปล่อยไปเนาะ ปล่อยไปตะกล้องยัง ยางน้ำอยู่ตอนนี้ น้ำก็เกือบท่วมหัวพี่น้อง มีอยู่สองสามหน่อเนาะ นี่ บ่พอบ่พอแกงก็ให้มันหูไปพี่น้อง หลายเติบเลยเนาะ ได้อยู่พอแกงวันนี้พี่น้องประมาณได้อยู่ประมาณ ฮอดสิบปลายกะเนาะสิบปลายดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็กินเหลือเพื่อแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่ามีมีแต่กินก้านบัวเนาะ ปลาเฮาก็มีเนาะพี่น้อง
งูหมอมันยังได้อยู่กันทำ
ปลาเฮาก็มี
นี่เรื่องมันอย่าง
เขาเจ้าหากระดำหน้าแล้ว
ถามลูกทุกคนอยู่มุ่งกันมันนี่นี่ลายนี่แม่แม่หาเรื่อง
โอ้โหกบกบกบพี่น้อง
หาตู้นี่
โอ้เจ้าว่ามาหาเหยี่ยงกบเจ้าว่าสิได้บ่จักประมาณซ้ำตัวซ้ำ นี่โปะมือพี่น้อง พอดีต้มซุ่มเนาะโอ้ต้มแจ่วแซ่บพี่น้อง
พูดมันหมอกเลย
เมือแกงใส่ก็มีแต่ปลาปลาเพียงว่า ปลาเพียงพอ ปลาบูปลาอันนี้เนาะ ปลาบูปลาอันนี้ ปลากดแล้วก็ปลาเพียง
ปลาพัน
ปลาพันแหน่พี่น้องปลาขะแยงแล้วก็ปลา
ปลาบัวแข็ง
หัวแข็งก็มีเนาะ ปลาบอกก็มีบัดนี้
เอา
หลายอันพันแนวบัดนี้ผสมใส่กันก็พอสิอิ่มอยู่ดอกพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาเถียงเราเนาะ นี่เนาะน้องสาวเพิ่นพี่น้องถ้าบ่มีแบบไร่นาเราบ่มีน้ำอันนี้ก็จูบขึ้นแต่นี่ไปดำได้เนาะพี่น้อง นี่ นาเพิ่นน้อยเนาะเพิ่นก็เอาแบบ เพิ่นก็อาศัยอั่นเอาอั่น รถเราล่ะพี่น้องไปไถให้เพิ่นเนาะไถให้เพิ่นซอยเพิ่นแล้วก็อั่นแม่นเพียง อั่น ดำซอยเพิ่นแหน่เนาะพี่น้อง กะเราก็อั่นจ้างมาประมาณเหลือเจ็ดแปดสิบมัดก็ เอาให้เพิ่นเบิดเนาะ เพราะว่าเรานานดำพี่น้อง ย้านมันหลายคืนหลายแล้วมันดำยากพี่น้อง แล้วก็เราก็ลกเอาใหม่กะเราน่ะ นาเราก็แล้วแล้วสองไร่พี่น้อง ของเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ ประมาณสองไร่เนาะ เหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งกับครึ่งหนึ่งไร่ครึ่งพี่น้อง นะ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วข้าวเราหากะดำสี่ห้ามื้อเนาะพี่น้อง นะมันบัดตายไปเนาะกะอ่อนโพด กะอ่อนผุย งัวเราก็ฮ้องแล้วอยากเข้าเมือ บ้านเนาะ นี่พี่น้อง ได้อยู่เนาะ เหลือแกงอีกอืมบ่พ้วงว่าเอามากินกับตำเลยเนาะ ตำบักหอมบักหุ่งพี่น้องกินกับอันกานมันแซ่บพี่น้อง อืมหมาก็ไง หมาเพิ่นเลี้ยงเนาะเมียนเลี้ยงเมียนตัวหนึ่ง อันเถียงเฮาน้อยเนาะกระท่อมน้อยพี่น้อง
ยังสีมันห่อนแล้วพายางดัง
กระท่อมหลังน้อย หลังสีมันร้อนเพิ่นว่าเอาผ้ายางกั้งเอาเนาะ
ตั้งสร้างหอดเกี่ยวหญ้าใส่จะน้อยนี่
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวพ้วงปานทองสายหลายเด้อพี่น้อง สบายดี